สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกมของเรา ทำไมทุกคนดูเบื่อ
เฮ้ยผมสนุก
อ้าวเกมของเรา วันนี้เรามาทายศัพท์วัยรุ่นกัน
ครับ
ใช่เพราะว่าคุณแก้วเขาบอกว่าเราแก่ ไม่ไม่น่าจะรู้
ใคร
ฮะ
ศัพท์วัยรุ่นเยอะแยะ
ก็คือจะเช็คความ trendy ของวงเราว่าเราไม่ได้แก่จริง
อ่ะ เราเราตามเทรนไหม
เรา
ไม่ได้แก่ยังไงสุดท้ายคุณนะสร้างศัพท์ด้วยนะปังเป็นขนมปังอ่ะ
มึงไม่เห็นตัวหนังสือข้างบนคลิปอ่ะเมื่อเราเป็นแฟนคลับของวงที่แก่แล้วอะไรสักอย่าง ปล่อยพร้อมกันจะปังไหมพี่ ปังครับ
ปังคืออะไรวะ
ไม่รู้ขนมปังไง ปั่นผมไง
ซึ่งโพสต์อันนั้นมันสิบปีแล้วมันนานมากแล้ว
เออมันเมื่อก่อนใครจะรู้ว่าขนมปังคืออะไรไง
นานมากแล้ว
อืม
เออ
อันนั้นไม่รู้จริงหรือว่าตอบ
ผมรู้ผมตอบอย่างนั้นแหละโอ้โหเดี๋ยวเช็คเทปนี้ไหมล่ะว่าผมรู้แค่ไหน
อ่า
เฮ้ย
ต้องมี
ดูแต่งตัวดิ
อ่าแน่นอนวัยรุ่น
แม่กูถามทำไมไม่ใส่ข้างนอกข้างในเอาข้างในมาข้างนอกทำไม
อ่า อ๋อมันมีสองชั้น
อยากวัยรุ่นไง
เอ่อ
เออ
เดี๋ยวให้แก้วทายคำที่เป็นแบบ trendy ออกมาคำในกระแสฮิตกระแสตอนนี้อ่าแล้วเราก็จะทายว่าเราเราจะรู้จักคำเหล่านั้นไหม
ใครรู้ยกมือ
เราจะเข้าใจความหมายแบบนั้นไหมเราวัยรุ่นขนาดไหนแต่เราจะไม่หาคนแพ้
ครับผม
เราจะหาคนชนะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมอยากมีภาพแบบว่าคนที่ชนะเนี่ยยืนอยู่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้ ผู้บอกบ้านปล่อยเป็นหน้าที่กู
มึงก็เบิกเยอะจริง คนที่แพ้คือพนมมือถ่ายรูปไว้นะแล้วก็โพสต์ใน
ครับผม
ไอ จี ของตัวเองแล้วแล้วก็เขียนชื่นชมผู้ชนะเป็นจำนวนตัวอักษรไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัวอักษรส่วนคนชนะก็จะได้รูปเพื่อนอีกสามคนแล้วก็โพสต์ในตัวเองถมถุยหรือจะอะไรก็ได้แล้วแต่
อ๋อ อืม หรือกูไม่โพสได้ไหมเพราะกูกูชนะแล้วกูไม่อยากโพส
คือในหัวมึงมึงชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้ว
มาดูว่ามึงจะรู้หรือเปล่า
ครับผมกับเกมของเรา
อ่า
ได้มึงละทัวร์เยอะ
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยผมกำลังตัดรายการนี้อยู่ ตัดรายการนี้อยู่ล่าสุดอะถ่ายเพลงจากกีตาร์ในเทปนั้นอะพูดคำเนี้ยประมาณแบบสิบกว่ารอบ
รายการอะไรเนี่ย
ตัดออกบ้างก็ได้นะจริงๆแล้ว
ผมว่าผมต้องชนะแน่นอนผมเนี่ยดู Twitter บ่อยแต่คนที่แพ้แน่ๆกูว่าไอ้จัมป์
จำมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะ
เจ้าแม่นาคีไม่รู้จักเลยสัก
คุณดิมนี่มั่นใจอยู่แล้ว
ผมไม่มั่นใจผมอ่านเรื่องข่าวจะเป็นอ่านศัพท์ทางการซะมากกว่า
ส่วนใหญ่อ่านข่าวเกี่ยวกับอะไรนะ
อ๋อ
อ่ากัญชารักษาโรคอะไร โถ
ส่วนผมนั้นผมมั่นใจว่าผมจะชนะแบบขาดเลยอ่ะ
เขาให้ทำอะไรก็ทำเนาะมึง
เขาบอกให้บัฟก็บัฟ
เออเอาเอาเอามามามา
เอามาดูดู
เดี๋ยวตอนต้นจะเป็นแบบออเดิร์ฟก่อน
อ่า
ถ้าหนูพูดไปแล้วใครรู้ลองยกมือ
วอร์มกันก่อน
คำแรกตุบมีใครรู้มั่ง เนี่ยตุบ
ตุบรู้ก็ได้ไม่ชัวร์แต่คิดว่ารู้
พี่ดิมรู้
ไม่รู้กูยกไปก่อน
ตุบนะ
ตุ๊บใช่ไหมบอกว่าโชคดีจังเลยโชคหล่นเสร็จตุ๊บ
อ่า
อ๋อหล่นดังตุ๊บตุ๊บน่าจะเฟลวะแบบพลาด
<laughs> เซ็งป่ะอ่า
ใช่มันคือมาจากคำว่าหล่นตุ๊บ
ใช่ป่ะ
หรือเปล่ากูไม่แน่ใจจำคิดว่าไง
ถูกป่ะ
น่าจะพังหรืออะไรสักอย่าง
ของหล่นของหล่นแล้วพัง
แปลว่าแบบไม่ผ่านไม่ได้แบบนางงามไปแข่งเวทีนี้ตกรอบตุ๊บว่าคำต่อมาคือปัวอ่ะใครรู้ยกมือ
ตุบ
รู้
ปัว
อ่า
ง่าย
ให้จำลองถ่ายดู
ปัวเป็นคงจริง
ไม่คุ้นเลย
ที่ขายของชำไง
ยี่ปัว
ยี่ปัว
อ่าโอ้ผมไม่น่าใจแล้วล่ะ
ปัว
เสียงดังเหรอพัว
ปัวถ้าเสียงดังเป็นไงพี่ดิม
อ๋อนี่แป๊ะไม่ได้ปัว
เอาเพื่อนเฉลยที่คนที่รู้เลย
คุณก่อนคุณบอกว่าคุณรู้
เจ๋งมากมันปัวมากฟาดมากแม่
ก็ปัวปังไงคุณโธ
นั่นน่ะโตปัวปัง่ปัง
ปังขนมปังหรือเปล่า
ขนมปังปัวไง
ใช่ไหมครับคุณแก้วที่ผม
ใช่ค่ะบีเลิศ
เลิศนะ
แก้วเราขอแบบยากที่สุดอะให้เราอันไหนที่แบบว่าเอ๊ะนี่ง่ายกึ่งง่ายกึ่งยากให้คนอื่นให้เด็กๆคนนี้ไป
คุณทำการบ้านมาดีมากเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้ทำการบ้านมันมันเป็นไลฟ์สไตล์ผมอยู่แล้ว
เพราะว่าคุณเป็นวัยรุ่น trendy
ใช่
trendy เป็นคน trendy
แน่นอน ครับผม ฟังครับฟังครับฟังครับ
ปังคืออะไรวะ
ไม่รู้ขนมปังอะมาเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
คำแรกถามพี่ตรงก่อนเพราะว่าพี่ตรงเป็นแบบแอดมินทวิตเตอร์รีล่า
อะไรนะ
รีล่า
รอเรือสระอี
ใช่เราเรือสระอีเราลิงไม้เอกสระอา
เด้งเลย
ลีล่า
รีล่า
เชี่ยกูไม่รู้อันนี้ก็เดาแล้วกันลีลาเยอะเต้นลีลาอะไรเงี้ยอีลีลาน
พูดมันรีรานะ
ลีลาดิ
คนมอญคนใต้คุยกันแล้ว
ผิดค่ะรีล่าก็คือรีทวิตอันล่าสุด
โว้ ถ้าให้ผมทายผมบอกว่าลูกสาวคนเล็กนะลีลาลีลา
ไหนบอกคุณเก่งไงคุณเก่ง
พี่รัฐคำว่าเฟียสกี
อะไรนะ
คำนี้อันตรายไหม
Fierce กีน่าจะเป็นแบบว่าเปรี้ยวซ่าภาษาอังกฤษไง fierce แบบ
อ่า fierce fierce อ่า
เฟียสต้า
โฉบเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยซนอะไรอย่างเงี้ยกีนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นศัพท์วัยรุ่นยุคนี้ที่เปลี่ยนเป็นกอไก่หรือเปล่า
คำชมหรือคำด่า
คำชมก็เลยรวมๆกันน่าเป็นภาษาวัยรุ่นนั่นแบบว่าแสบซ่าเปรี้ยวซ่า รัดนี่อะไรไม่มีใครเอารัดมาทายหรอก ไอ้พยายามป้อนข้อมูลเยอะก็ไม่รู้
มันเอาไว้ชื่นชมคนที่แบบมั่นใจมากๆมั่นใจสุดๆ
เต๋วจัดนะเงี้ยเหรอ
ชีแม่ง fierce กีนะ
อย่างนี้ถูกไหมอ่ะงั้นอ่ะ
หนูว่าผิดเพราะว่า
อ่า
อ่าโอเค
มันคือการมั่นใจอย่างเลย
มันมันเกินมันเวอร์
เกินมาก
ไม่ใช่เปรี้ยวซ่า
ใช่
ไม่ใช่เปรี้ยวซ่าแบบ
แต่มัน มันเวอร์
โอเคโอเคครับแม่งข้อแรกก็ไม่ถูกซะแล้ว
อ่าโอเค
พี่ดิมอ่ะนี้แล้วกัน
คำว่า ไอ้
คำว่าตาหลุด
ตาหลุดทึ่งดิโอ้ ตาหลุดจ้าแบบ
ตาถลนออกมาเลย
ว้าวตาหลุดอ่ะทึ่งอยู่นะนี่รู้เลย
ยกตัวอย่างประโยคอย่างเช่นใช้ยังไง
ก็ว้าวแบบโอ้โหมึงเห็นแบบรถโมเดลใหม่ยังเทสลาตอนนั้นโอ้โหแม่งเห็นมาว้าวตาหลุดเลยมึง
เออถือว่าถูกถือว่าถูก
ครับผมอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยยี่ถูกไว้สัตว์
เอามันรู้อยู่แล้วอันนี้กูรู้อยู่แล้วพร้อมจะไหว้กูยังไงหนูมีท่านี้ด้วย
เออ
พูดได้แต่มึงถูกแล้วเนี่ย
ของพี่จำตุย
เออ
เพศสัมพันธ์ทางทวาร
ไม่ใช่ คิดว่าแปลว่าตายอ่ะไม่ได้หมายความว่าแบบฆ่าคนตายหรืออะไรเงี้ยตายไปเลยหรืออะไร
แบบตุยตุยไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรเอออย่างนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
เฮ้ยเห็นไหม
เห็นนะทีนี้กลับไปพี่ตรงหมูเต๊ะ
ง่ายนี่ของกินข้างทาง
สตรีทฟู้ด
เออ
หมูเต๊ะมาจากคำว่าหุบปาก
เฮ้ยเก่ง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 
มึงรู้เหรอ
ใช่มิวมิว
อันนี้จริงเหรอ
อ่านหมูเต้ไงมิว
ใช้ที่ไหนตัวอย่างประโยคมันมันเกือบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยกูไม่รู้กูไม่รู้ประโยคไงมิวหน่อยอะไรเงี้ยแบบไม่อยากได้ยินอะไรเงี้ยหมูเต๊ะสิเหมือนกดมิวทีวีอ่ะ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่มั่น อ่าแปลว่า shut up ใช่ไหมมันก็ยกตัวอย่างขึ้น
อ่า
เออก็อย่างเช่นเวลาเราไปตลาดแล้วเราอยากกินอ่ะเราก็บอกว่าขอหมูเต๊ะสามไม้ได้ไหม
มา
ก็คือแม่ค้ามึงหุบปากไปเลยสามที
ไม่รู้อ่ะแบบไม่อยากได้ยินเรื่องนี้แบบ
อ้าว แสดงว่าเขาไม่รู้ดิ
หมูเต๊ะหน่อยดิอย่างเงี้ยเหรอ
ความหมายอ่ะมันคือใช่ใช้ใน Twitter คนที่เขาปิดแจ้งเตือนพี่คนนี้เขาหมูเตะอยู่เขาไม่เห็นข้อความเราหรอก
คือไม่ on air ไม่
โอ้
เข้าใจเข้าใจ
ออนไลน์อย่างนี้ดีกว่าเออ
ไม่อ่อนอันนี้ถือว่าผิดนี่ถือว่าผิด
อ่าอันนี้ถือว่า
อ่า
ผิดผิดแน่นอน
ผิดใช่
ผิดผิด
โอเคโอเค
ผิดแน่นอนอะไรเงี้ย
อันนี้ผิด
อ่า
ต้น
พี่รัฐ
มา
คำนี้เหมียวเอ้ยกอยใจหวานกุบ
ไอ้สัสกูซ้อมไหว้พนมมือไงให้สวยที่สุด
มันคือความหมายเดียวเลยใช่ไหม
ใช่มันคือความหมายเดียว
หกพยางค์ที่ความหมายเดียวเว้ย
อ่ะมา ต้องเดาเท่านั้นแหละเหมียวเอ้ยกอยใจหวานกรุบชมคนนี้ว่า
ชมหรือเปล่าล่ะไม่แน่ใจนะ
ชมแน่ๆเว้ยมันคำคำคำโพสิทีฟหมดเลยอ่า
อ๋อ คำมันหวานหวานเงี้ยอ่ะ
กูรู้ละวิธีคิดอะต้องคิดแบบแทททูเวลาแปลคำภาษาอังกฤษอะคิดแบบภาษาอังกฤษพิชิตเพลงมันอะ
คิดแบบไอ้เหี้ยเนี่ย
คิดแบบนี้เนี่ย
ชมเซเลบที่เราชอบพี่เอ้ยน่ารักจังเลย
อ่า
ดิมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ร้องเพลงอยู่โอ้ยพี่ดิมร้องเพลงพ่อจังเหมียวเอ้ยกอยใจหวานกรุบ
อ่า เออพี่ดิมแม่งเออคำชมอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณแก้ว
ถูกค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกเหรอถูกเพราะอะไรอ่ะ
สุดยอด
น่ารักมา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 กคือมันเป็นแบบน่ารัก
ที่รัก อืม
ภาษาใน Twitter ส่งเสียงไม่ได้ถูกไหมก็เลยต้องการพิมพ์ให้รู้สึกว่าแทนใจเขาว่ามากไปกันใหญ่ใช่ไหม
อ่าฮะ อืม เงวมากเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้อ่า
พี่ดิม
ริสตับุสกึส
กินจนนอนไม่หลับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ใกล้เคียงมากเลยนะ
ปลาเต่าเต้ยหนึ่ง
ปลาเต่าเต้ยนึ่งนั่นแหละมันคือปลา
อ๋อสั่งอาหารนี่ไงอยู่ในภัตตาคารไง
ทำอะไรนะ อ่านี่เราประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังก่อนวันนั้นไปร้านลาบวันนั้นไปร้าน
ไม่ได้ครับ
อ่า
ลาบเลยก็ตะโกนสั่งเลยก้อยหนึ่งจานสั่งกับเด็กเสิร์ฟคนเนี้ย
อืม
ก้อยหนึ่งจานเพิ่มมาเลยครับแก้วหนึ่งใบฟังก้อยเป็นแก้วเงี้ยกูเลยคิดว่าปลาเต่าเต้ยหนึ่งปลาเต่าเต้ยหนึ่งเป็นคนที่ฟังไม่ได้สับ
ดิมมึงปลาต่อต้อยหนึ่งว่ะกูพูดอะไรมันก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเหรอ
เออมึงปลาเต่าเต้ยหนึ่งที่ไหน
แต่ก็คือผิดค่ะ
เฮ้ยจะผิดได้ไงวะ
ไม่ใกล้เคียงเลย
คุณตรงคิดว่าไง
อ่ะ
ปลาเต่าเต้ยเนี่ยแพงเอาปลาเต่าเต้ยมาที่หนึ่งก็คือแบบกูจะกินของแพงฉลองกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่พยายามชงมาเพิ่มเรา
ไม่กูกูพยายามคิดแบบไอ้ภาษาอังกฤษพิชิตเพลงไง
พี่นาคิดว่าไง
คนนี้เจ๋งมากแม่งโคตรปลาต่อเต้ย
มองเหมือนแบบไม้ทองคำนะ เด็กคนนี้มันปลาเต่าเต้ยหนึ่งมันครูสลาครูสลา
แม่เนี่ย เวลาเวลานี่ไงเวลาแบบแม่ชอบอวดลูกกันลูกชายลูกฉันน่ะสอบได้ที่หนึ่งใช่ไหมนี่ลูกฉันน่ะปลาต่อเต้ยหนึ่งลูกเก่งลูกฉันปลาต่อเต้ยหนึ่ง มีใครถูกไหม
พี่ตรงใกล้เคียงมันคือแปลว่าแบบของที่ดูแพงกูกระเป๋าใบนี้ป้าเต่าเต้ยหนึ่ง
เต่าเต้ยละหนึ่ง
ดูแพง
เออ
เต่าเต้ยละหนึ่ง
ดูแบบดูมีราคา อะไร
top class top shelf
คำต่อไปของพี่จามนะคำว่าจาริตเวเน
โอ้โหอย่างง่ายอ่ะ
อืมกระจอก
จริตนางงามอะไรอย่างงี้ป่ะเวเนคือเวเนซุเอลาคือแบบมันนางงาม
อ่าซึ่งเขาดังเรื่องนางงามใช่ไหม
นางงามอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยก็เลยจริตเวเนน่าจริตนางงามอะไรเงี้ย
โอเค นี่ อ่าฮะจริงๆเป็นเป็นตำรวจ
น่า
แต่แต่ปรากฏ
ชื่อจารีต
อยู่สอนอ
จารีต
ถ้าสมมติพี่เลี้ยวเข้าไปพี่เจอจารีตเวเนพี่บอกเขาจอดเลยขอที่จอดได้จารีตเวเน
ว่านี้ make sense นะ
กูผิดก็ได้
อ่าถูกไหมถูกไหม
ถูก
เออเห็นไหมจารีตเวเน
จริตเว คำนี้เขาใช้กับพี่รัฐเยอะมาก คือคำว่า
แม่มึง
รักพี่เหมือนควาย
น่าจะเป็นว่ารักพี่
หัวปังหัวปัง
หัวปักหัวปัง <laughs> เชื่อรักมากรักจนโงหัวไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เฉลยคือใช่ค่ะถูกต้อง
อ่า
รักจังเลย
ใช่แบบรักมาก
อ่า
อืม
ต่อมาพี่ตงเอากูไปทอด
เฮียเลยวะ
มึงเป็นแหจะโยนไปจับปลา
เอาไปเอากูไปประจานถ่ายทอดสดคนทวิตเตอร์ชอบก่อนคำไงหรือว่างี้เราร้อนใช่ป่ะเราอยากจะแบบสบายๆเอากูไปถอดถอดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเอากูไปทอด
อืม หรือบางทีเรามีมัน
มึงหมูเต๊ะมันดิ
มัน
หมูเต๊ะเลยดิเอาไปฆ่าปะวะเอาไปหลอกลวงไม่รู้ครับไม่รู้
มัน
ไปทางทอดทิ้ง
เออ
เออ
แบบ negative ใช่ไหม
อ่า
อืม
ไม่ใช่ค่ะมันเป็น positive สมมติว่ามึงพี่จำวันนี้น่ารักมากน่ารักไม่ไหวเอากูไปทอดที
อ่ามันว่าทำให้ตัวเองฟูขึ้นใจฟูใจฟูพอง
เป็นแบบ เออเหมือนมันแบบ
การทอดไม่ทำให้กรอบอ่ะ
นั่นแหละดิ
แต่ถ้าเกิดว่าเอากูไปนึ่งไม่ได้เพราะนึ่งต้องปลาเต่าเต้ย
ไปเป็นปลาเต่าเต้ยนึ่ง
เออตัวหนึ่ง
เอามา
มัมหมี
โอ้ยได้ดิ
ง่าย
มีทั้งสามภาค
ที่มันเป็นตัวพันด้วยผ้าพันแผลอะไรไม่ใช่นั่นมัมมี่อ๋อรู้แล้วในป่าใช่ไหมมันมีลูกห
ไม่ ง่าย
<laughs> โอเคโอเคมา
มี มันมีพ่อหมีแล้วมันมีแม่หมี
มา กูอยากฟัง อ่า
มัมหมีเนี่ยก็คือเป็นแม่หมีพอออกจากป่ามาเอ้านี่มันมัมหมีแล้วลูกหมีไปไหนล่ะอ่ะมัมหมีครับคือคุณแม่ของหมีใช้สำหรับการที่ชมว่าโหนี่คุณดูแลลูกดีจังเลยคุณคือมัมหมี หมีตัวผู้จะฆ่าลูกของหมีตัวเมียเพื่อให้หมีตัวเมียพร้อมมาผสมพันธุ์ความซวยอยู่ที่ลูกหมี
แล้วก็ปลาแซลมอนด้วย
ถูกไหม
เอาอะไรมาถูก คือมัมหมีเนี่ยแฟนคลับอะจะไว้เรียกตัวเองในเวลาที่เราชอบใครสักคนแต่เรามองเขาว่าเหมือนลูก
อืม อืม
เอ็นดูเหมือนลูก
เอ้าก็มัมก็แม่หมีกับลูกหมีไม่ถูกเหรอ
แฟนคลับไม่คิดว่าจะเป็นหมีหรอก
เออคำต่อมาถามพี่จำมันจะเชื่อมโยงจากคำเมื่อกี้นี้
อ่า
มัมหมา
ใช่
ฮะ
คำว่ามัมหมา
เอาเลย
เป็นมัมของหมาหมาตัวผู้จะฆ่าลูกหมา
ไอสัตว์สารคดีเยอะนี่มันคือสารคดีหรือเปล่า
จากเมื่อกี้ที่แบบว่าเหมือนเรียกคนที่เอ็นดูเราเหมือนว่าเราไปเรียกคนที่เขาเอ็นดูเราอ่ะ
กูบอกกูเรียกจำว่าจำเป็นมัมหมีของกูไอ้จำก็จะเรียกกูว่ากูเป็นมัมหมา
อันนี้เดาว่าอย่างนี้อะไรเงี้ย
คุณแก้วครับถูกหรือผิดครับ
ผิดค่ะ
อ่า
ไอ้
อ้าว
จริงๆมัมหมามันคือมัมหมีที่แบบกูไม่อยากให้เขาเป็นลูกแล้วกูอยากให้เขาเป็นผัว
อ๋อ
จะเปลี่ยนเป็นมัมหมาทันที
แล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องหมาหกล้มมัน
มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
อันนี้ง่ายพี่โตกินสบู่นกแก้ว
ง่ายเหรอ
ง่ายเหรอ
กลิ่นแบบมาดแมนหรือเปล่า
พูดซ้ำๆเหมือนเจ้าขุนทองพูดนกแก้วอย่างเงี้ย
อ๋อกลิ่นเหล้าจากมึงตอนนี้ใช่ไหม ที่พูดซ้ำๆเนี่ย
เออ
ช่างจ้ออย่างเงี้ยเหรอ
ช่างจ้อ
อืม
กลิ่นสบู่นกแก้วหมายความว่ากลิ่นหอมแล้วกันดีรูปประโยชน์อย่างเช่นเป็นคนหน้าตาดีบุคลิกดีกลิ่นสบู่นกแก้วแบบดูดีหอมสะอาดอย่างเงี้ย
กลิ่น กลิ่นคลาสสิก
พูดประมาณว่านกแก้วจะเข้าแหละ
แล้วทุกวันนี้เขามีนกแก้วแพรอทที่เป็นใส่แบบครีมแบบน้ำ
แต่เขายังไม่เข้า
อ๋อ
อย่าไปต้องอย่าไปต้อง
เฉลยก็คือผิด
อ่า
กลิ่นสบู่นกแก้วมันจะเป็นเหมือนแบบกลิ่นผู้ชายแท้ๆพี่รัฐเดาถูก
The real man
แม่มึงไม่ใช้เหรอสบู่นกแก้วอ่ะ
มึงกลัวมึงกลัวเลยเนี่ย
ไม่เพราะว่า ไม่ ตามปกติแล้วว่าพวกกลิ่นแบบสบู่นกแก้วถ้าเกิดเป็นน้ำหอมอ่ะมันจะตีว่าเป็นอยู่ในหมวดของกลิ่นน้ำหอมผู้ชาย masculine อะไรเงี้ยมันมีความมาดแมนในลักษณะของกลิ่นอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
คำต่อมาคือของพี่จำคำว่ามูลี่
ไอ้แก้วมึงคำแต่ละคำของจัมเนี่ยมึงไม่บอกพวกกูเลยว่าพี่ไม่ต้องเล่นเกมถ่ายรูปไหว้จัมกันไปเลยจัมถ้ามึงตอบผิดถือว่ามึงแพ้ทันทีนะกูจะลุกขึ้นไปเตะปากมึงด้วย
อยากชนะ เล่นไปเล่นมากดทิ้งเลย
เรื่องของเรื่องคือกูไม่รู้ แต่กูคิดว่าแปลว่าบูลลี่
อืม
บูลลี่
เนี่ยแล้วบอกไม่รู้ไอ้เหี้ยหลอกปลอมเปลือก
บอกว่ามูคือคือเดาว่าแบบมึงบูลลี่อ่ะอันเนี้ยคิดว่าอย่างนั้น
บูลลี่อ่ะ
อ่าถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะเทนนี่เนี่ยคุณจำเนี่ยเอ้ยทำไมหน้าคุณไม่ happy เท่าไหร่
มันไม่ได้ trending หรอกมันมีคนชูอยู่คุณแก้วมันหม่ำหมีคุณจ้ำเหรอ
แล้วคุณ โง่
มามาแล้ว
แต่หม่ำหมากูก็คิดอย่างนะว่าหรือว่าเราเอาหมามาทำไส้กรอกเป็นหม่ำ
พี่ริมคำว่าต้มเล้งค่ะ
โอ้ยกระจอกแล้วของข้าวปุ๊บอ่ะจะใส่อะไรไปก็อ่ะเลยปุ๊บล้นน้ำต้องแค่ไหนพอมันเดือดปุ๊บมันจะไม่ล้นเนี่ยต้มเล็ง
แปลว่าอะไร
มัน รอบคอบ
รอบคอบต้มเล้งคือรอบคอบ
ใช้ยังไงใช้ยังไง
รอบคอบเอ้ยมึงเป็นคนต้มเล้งเลยว่ะ
มึงจะทำการใหญ่มึงต้องต้มเล้ง
ต้มมันต้องเล็งอ่า
อ๋อ ผมว่ามีส่วนนะ
มานึกสภาพอาหารต้มเล้งอาจจะมีความ
แซ่บ
นัวความแซ่บ
อ๋อเหมือนกระดูกหมูแล้วก็ใส่พริกเยอะ
คุณต้องใส่ใจมันหรือเปล่าคุณจะทำอะไรคุณต้องต้มเล้งเหมือนกัน
ๆเออใส่ใจ
ใกล้เคียงกับรอบคอบนะ
หรืออาจจะเป็นเสียงดังหรือเปล่าตามเขาอะไรมาต้มลงเล้งลงเล้งอย่างงี้ไง
ไม่อยากรู้เลยได้ไหม คือตรงนะกูไม่อยากรู้กูอยากฟังเฉลยได้ไหมอ่ะ
กูอยากฟังเฉลยละ
เอ๊ะ
เพชร
โอ้ย
ถูกได้ยังไงวะ
มึงมึงรู้นี่
กูไม่รู้กูบอกกูไม่รู้
อ่ะใครรู้เมื่อกี้มีทำท่ามีคนรู้
ไม่มีใครรู้
เออ
ทำท่าเก่งกันนะมีใคร
กูไม่รู้กูทำท่าคิดแต่กูไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ งั้นงั้นงั้นของคุณตรงคุณตรง
แซ่บ
จี๊ดมาก
เปรี้ยวจี๊ดอะไรเงี้ย
เหมือนเฟียสกี
เออแบบแซ่บ
อะไรอย่างงี้อ่ะคุณจำคิดว่าไงฮะ
ไม่คิดแล้ว
โอเคไม่คิด
ไม่ต้องคิด
ไอ้เหี้ยกูไม่
ช็อตไปแล้ว
อ่ะเฉลยเลยครับคุณแก้ว
ไหวแล้ว
บูดก็คือไม่ดีไม่เลิศใช่ไหมแต่คำว่าต้มเล้งเนี่ยจะใช้ขยายความยิ่งกว่าคำว่าบูดก็คือโคตรไม่ดีไม่เลิศ
อ่า ทำไมอ่ะต้มเล้งผิดตรงไหนอ่ะทำไมคุณบูลลี่อ่ะ
เออ
สมมติว่าผมด่าตรงแม่งแบบสิ่งที่มึงทำเนี่ยไอ้ที่แม่งบูดชิบหายเลเวลหนึ่ง
มึงบูดนะ อาจจะ
สิ่งที่มึงทำแม่งต้มเล้งนี่คืออื้อหือ
แย่แล้ว
เปื่อยเละ
แย่ไปอีก
แย่มากแย่มากโคตรแย่
เปื่อยเละหลุดออกมาจากกระดูกสั่งมาสักที่สิ
ถ้าพี่รัฐตอบถูกก็คือจะเท่าพี่จั๊มสามอันนะคือคำว่าโพ
เหี้ย
กูรู้กูรู้กูรู้หมีแพนด้าเพราะว่าเป็นโพไงโพกังฟูแพนด้า
อ๋อโพโพ
เป็นคนสุดขั้ว
โพล่า
North Pole South Pole สุดขั้วโลกขั้วเนี่ยมึง
หรือมาจากคำว่าโพดโพ
ก็คนอีสานเอานี่แล้วคนมาไหนเลยเนี่ย
โพดโพ
อ่ะผมตอบว่าน่าจะเป็น verb
เป็นการกระทำ
น่าเป็นการกระทำ
มึงอย่าโพได้ไหม
เอออะไรอย่างนั้นน่ะเอองั้นผมก็เดาไว้เลยโพก็คือแต่งตัวแบบวินเทจเจ๋งว่ะ โพอะไรโพลีแคท
โพลีแคท
เฉลยก็คือผิดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โพในที่มันย่อมาจาก
แน่นอน
position อ่ะสมมติว่าเราเป็นแฟนคลับใครสักคนหนึ่งเป็นแบบโพผัวโพพี่โพน้องโพลูก
โอ้โพมาหมีโพมาหมาโพเนี่ย
Position ไหนตำแหน่งไหน
อ๋อโพลีแคทไม่ใช่
เออ
position
แปลว่าตำแหน่ง
แค่อยากรู้ว่าฉันเป็นใครอยู่ตรงไหนของหัวใจเธอ
ก็ใกล้เคียงกับ Polycat เหมือนกันนะ
สรุปคะแนนวันนี้ก็คือพี่
ไม่ต้องสรุปก็ได้มึงบอกกูว่ามันตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องสรุปสวัสดีครับ
เอาไหว้ดิ
สรุปก็คือพี่จำได้สามนะคะ
อ๋อ
พี่รัฐได้สอง
เงี้ยว
โอ้
พี่ดิมได้หนึ่งแล้วก็พี่ตรงไม่ได้เลย
ไม่อะ
ว้า
อันนี้คือเล่นเรียงเลขกันเหรอสามสองหนึ่งศูนย์เหรอ
คนได้คะแนนน้อยสุดต้องออกจากวงเปล่า
กูออกอยู่แล้วกูออกไปตั้งนานแล้วกูอยู่โพไหนล่ะกูอยู่โพ editor ไม่ได้อยู่โพมือกลองไอ้เหี้ยเอากูไปทอด
ไลฟ์ ไลฟ์ IG เอี่ยวมาต้องออกให้เอี่ยวเข้านะ
และก็ผู้ชนะวันนี้นะฮะก็คือคุณจั๊มนะครับ
นี่
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผมหรือคุณหรือคุณก็ตามจะได้คะแนนเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวเราแพ้เขา
แพ้ความ trendy เขา
ใช่เขา มึงพูดก็ด่าตอบกันนะ เอาจริงนะกูจะชมอะไรมึงมึงไม่ได้ชนะด้วยความสามารถมึงเลย
คุณนี่สุดยอดนะ ขนาดคุณไม่รู้จักเจ้าแม่นาคีคุณจะรู้จักจากคำนี้ได้ไงก็ไม่รู้
ซึ่งเดี๋ยวไปดูว่าเราสามคนน่ะจะพิมพ์ชมจั๊มยังไงในไอ
อ่า
จี ส่วนตัวพวกเรานะ
ครับผม
และพี่จั๊มก็จะขิงเข้าไป
ครับผม
แล้วก็รูปทั้งหมดก็จะลงใน ไอ จี ของวงด้วยนะครับก็ไปดูว่าเราจะพิมพ์ยังไงไปติดตามพวกเราได้
คุณโตมีความในใจอะไรไหมฮะ
คะแนนขย่งไอ้เหี้ย
ใน ไอ จี อ่ะต้องชมแต่เนี้ยด่าได้เลย
กูไม่ด่ามันได้ไหมกูด่ามึง มึงอะลำเอียงมึงอะสอง เสียงมาจากมึงไอ้เหี้ย มึงอะลำเอียง
อ่ะพี่จำผิดแล้ว
ไม่ต้องให้มันปิดกูปิดเอง
อ้าวดี
อ้าวเอาเลย
เออดี
ดีนี่ บิด feel นี่
อ่ะ
เออมา
ดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง tctv ด้วยนะครับผมมีรายการมากมายรอคุณให้เข้ามาดูครับผมแล้วก็ต่อไปนี้กูจะแบนจัม <laughs> กดกูทุกดอกเลยตอนแรกกูนึกว่าโอเคก็จัมอ่ะแต่กูว่าได้เป็นขบวนการละ
ยิ่งสืบยิ่งยิ่งเจอยิ่งสืบยิ่งเจอ
เออยิ่งสืบยิ่งเจอกูจะเจอตออยู่หรือเปล่าโปรดิวเซอร์หรือเปล่า
เออ
ครับผมลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับ เกมของเราฮ่าฮ่าฮ่า เจอกันครับ
เดี๋ยวถ่ายพี่จำปิดอีกทีนึงเผื่อไม่ใช้พี่ตรง
อ๋อที่ถ่ายมาเมื่อกี้ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้ไม่ใช้จะใช้ของ
โอ้ย
อ๋ออ่า
พี่จำ
เขาก็เอาสมาชิกในวงปิดอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็มีอยู่สามคนแค่นั้นเองหนึ่งสองสาม
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกเดี๋ยวให้พี่ออกมา
นี่ก็รอตัดอย่างเดียวที่บ้านอ้าว
พวกพี่ไม่นอบน้อมเลยพี่ต้องนอบน้อมกว่านี้เอานอบน้อมกว่านี้อีกเออ